มิถุนนะคะมีเกณฑ์นะคะมีงานโปรเจกต์ใหญ่นะเข้ามารัวๆงานที่คุณรอคอยมานาน
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงราศีมิถุนเดือนกุมภาพามีรัก
พามีรักก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะอย่างที่แคปชั่นเราบอกไปนะมิถุนนะมีรักอ่านะคะแต่ความรักของมิถุนเนี่ย
อืมครับ อ่ามีรัก
เอ่ออันดับแรกนะคะอ่ะคนโสดก่อนแล้วกันนะ
อืมอืม
ชาวมิถุนนะถ้าเป็นคนโสดนะในเดือนนี้มีโอกาสนะคะมีคู่เจอคนเข้ามานะเขาเข้ามาหาเองด้วยนะมิถุนนะบอกเลยคุณยืนสวยๆหล่อๆนะ
อืมอืม
นะเดี๋ยวคนรักหรือคู่รักเขาจะมาหาคุณเองนะเขาจะเดินมาหาคุณเองเขาจะปิ๊งคุณแล้วเขาจะดิ่งเข้ามาหาคุณเลยสำหรับคนที่มีเกณฑ์เจอคู่นะคะมีความรักนะคะก็จะประมาณนี้ส่วนนะคะ
อืม อืม อืม
เรื่องงานก็ไม่แพ้กันนะใครที่แบบเออเรื่องคู่ก็โอเคแล้วแหละนะไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่าโอ้อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะมิถุนนะคะมีเกณฑ์นะคะมีงานโปรเจกต์ใหญ่นะเข้ามารัวๆงานที่คุณรอคอยมานานงานที่มันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์นะคะงานที่แบบว่าดิวต่างประเทศนะคะหรือดิวงานใหญ่ๆไว้สักพักหนึ่งมันจะมาในเดือนนี้ค่ะบอกเลยเพราะฉะนั้นมิถุนนะอันดับแรกความรักมาการงานใหญ่ๆมาค่ะ
อืม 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 นะกรณีของความรักเรื่องต้องระวัง เรื่องแรกเลยคนมีคู่อันตรายมากนะครับมันจะไปถูกใจ
เออ
คนที่เรา ตามหามานานมันมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วใจอ่อน
อืม อืม
มันก็มีโอกาสที่จะหวั่นไหวได้มากโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนอย่างกรณีของของคนมีคู่นะครับที่ต้องเตือนเพราะว่าช่วงกลางเดือนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปเกิดการติดต่อประสานงานสื่อสาร connection ใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะมันจะทำให้เกิดการ spark ขึ้นได้นะครับ
อ๋อไปปิ๊ง
ใช่กรณีของคนโสดคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าคุณไม่เปิดประตูมันก็แล้วไป
อืม
แต่โดยมากแล้วเนี่ยธรรมชาติของคนมิถุนขี้เหงาไงถ้าอยู่คนเดียวแล้วขี้เหงา
อืม อืม
โอกาสที่คนที่เข้ามาแล้วมันมันทำให้เราเนี่ย ไม่ไม่สบายใจเจ็บช้ำในภายหลัง
อ่า
นะครับมันก็มีแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นรวดเร็ว ถ้าเขาไม่ดีความไม่ดีนั้นมันก็จะเปิดเผยในระยะเวลารวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะกลับตัวที่จะพลิกตัวที่จะแก้ไขได้ง่ายไม่มีปัญหา
อืม อืม
กรณีของงาน งานอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่างานค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ยิ่งถ้าเป็นงานแบบประเภทแบบต้องแข่งขันต้องสอบต้องต่อสู้ต้องแย่งชิงนะ
ค่ะ
งานที่ต้องมีการประมูลการแข่งขันเนี่ยหรือการเก็บงานของคนอื่นต่องานจากตรงอื่นหรือคนอื่นเสียหายแล้วเราช้อนมาทำอย่างเงี้ย
อืม
ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้มาก
ค่ะ
แล้วก็เดือนนี้แปลก คนราศีมิถุนเนี่ยจะรักงานมากเป็นพิเศษ ธรรมชาติชาวราศีมิถุนจะเป็นคนเบื่อเบื่ออยากๆนะเกี่ยวกับงานแต่แต่เดือนนี้จะไฟจะไฟมากเพราะมันมันมันจะมีความรู้สึกเหมือนว่าฉันจะไม่ได้ทำมันอีกแล้ว
อืมหรือไม่หรือไม่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างพร้อม
เออ อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะความสามารถหุ้ยมันกำลังได้เลยนะ
อ่าอ่า
ข้อมูลกำลังดีเอ้ยอะไรแบบมันเข้าล็อกถือว่าดีถือว่าดี
อ่า กรณีในการเรียนการสอนชาวราศีมิถุนเดือนนี้ทั้งเดือนเหมาะกับการเรียนแบบเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวพันกับงานของเราหรือไม่เกี่ยวกับงานของเราเรียนไปเถอะมันจะได้ใช้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
อืม อ่านะคะก็ยังอยู่ในโหมดของงานกับคู่นะคู่เตือนต้องเตือนนิดนึงอย่างที่บอกถ้าคนมีคู่แล้วอ่ะนะระวังทะเลาะกับแฟนนะมีปากมีเสียงเพราะอย่างที่บอกความมีออร่าของเราหรือผู้ใหญ่รักหรือคนนู้นคนนี้คุยกับเราเยอะเกินไปหรือไหนที่บอกเราไปลุยงานหลงกับงานนู่นกับงานมากจนแฟนเข้าใจผิดอันเนี้ย
นะครับ อืม อืมอืม อืม ครับ อืม อือฮึ
สำคัญมากนะเพราะว่าเขาไม่รู้ไงเขาเข้าใจว่าปกติฉันก็เห็นเธอเรื่อยเฉยแต่ตอนนี้ทำไมเธอไม่ค่อยกลับบ้านไม่ค่อยสนใจไม่อะไรนะเขาเข้าใจว่าคุณไปมีอะไรยังไงคนใหม่แต่จริงๆอ่ะคุณไปลุยงานบ้างานอยู่อันนี้ก็ต้องระวังนะคะระวังมีปากมีเสียง
ครับ อืม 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 เรา เราสนใจแต่เราสนลึกๆ
นั่นแหละ
อืม อ่ะคราวนี้มากรณีของการเงินบ้างภาวะการเงินของชาวราศีมิถุนเดือนกุมภาเนี่ยพลาดไม่ได้
อืม
พลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ต้องวางแผนการเงินโดยเฉพาะรายจ่ายเนี่ยแบบแบบแบบเป๊ะเป๊ะ fix fix มากนะครับเพราะว่า
อื ม
มันเกิดความผิดพลาดหรือว่ารายจ่ายหนักๆในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือน
ค่ะ
นะครับกรณีของรายได้ไม่ค่อยน่าไม่ค่อยน่าห่วงหรอกเพียงแต่ว่ามันเกิดภาวะการจ่ายฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์เสียหายมีเกณฑ์ถูกหลอกมีเกณฑ์การเกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวแล้วทำให้เสียเงินได้ซึ่งปัญหานั้นมันเกิดกับชาวราศีมิถุนเอง
ค่ะ อืม อืม
เอาจริงๆนะไม่ได้เข้าข้างชาวราศีมิถุนด้วยกันนะ
ค่ะ
ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเริ่มต้นปัญหานั้นก็ได้นะครับความผิดพลาดความเสียหายเริ่มต้นจากตัวคุณเองก็ได้โดยเฉพาะคำพูด
อ่า อืม
ระวังการสื่อสารระวังคำพูดโดยเฉพาะการพูดแล้วต้องแปล
อืม
การพูดใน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 ศัพท์ที่มันเป็นเฉพาะเจาะจง
อืม
บางครั้งใช้ผิดใช้เพี้ยน
ค่ะ
จำศัพท์ผิดใช้คำผิดเสียหายได้เลยเหมือนกันชาวราศีมิถุนอาจจะต้องตรวจเช็คหรือว่าระมัดระวังการใช้คำพูดนิดนึงครับเดือนนี้
อืม หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับตัวเลขหรือเอกสาร
อืม อืมอืม ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษผิดพลาดได้ง่ายมากนะคะมาดูเรื่องการติดต่อกันบ้างนะเกณฑ์การติดต่อของมิถุนช่วงนี้ดีมาก
อืม ครับ อืม อืม
นะคะโดยเฉพาะถ้าคุณแบบว่าเขาเรียกว่าอุดรอยรั่วของตัวเองเนาะกันไว้เลยว่าเฮ้ยฉันต้องวางแผนฟึบฉันต้องแผนหนึ่งแผนสองนะคะฉันต้องพูดอย่างนี้ฉันต้องติดต่ออย่างนี้นะคะ
อืม อืม
คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องการติดต่อนะคะไม่ว่าจะติดต่อกับผู้ใหญ่นะคะติดต่อเรื่องงานมีโอกาสมีโชคมีลาภแล้วก็สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเกณฑ์การติดต่อในเดือนนี้ปกติมิถุนน่ะก็เป็นดาวแห่งการพูดเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเดือนนี้ถ้าคุณคุณวางแผนดีๆนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะอยากทำตรงนั้นโปรเจกต์งานนี่นั่นนะมีโอกาสเฮงประสบผลสำเร็จแล้วดีด้วยส่วนเรื่องระมัดระวังก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปนะคะก็ไประมัดระวัง
อืม เรื่องนี้คนมีคู่เนี่ยจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนโสด
อ่า
เพราะว่าการวางแผนของเขามันจะคูณสอง
อ่าพ่วงคู่ไปด้วย
อืมมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากเพราะธรรมชาติคนราศีมิถุนเนี่ยเจรจาเก่ง
อืม
ทำเก่งแต่สิ่งที่ขาดส่วนใหญ่คือการวางแผน
ใช
เพราะฉะนั้น่ ทุกแผนของชาวราศีมิถุนเองมักเกิดช่องโหว่เสมอเพราะฉะนั้นการมีคู่มีโอกาสมากกว่ามีมีความได้เปรียบมากกว่า
อ่า หรือไม่โปรเจกต์หรืองานของคุณน่ะทำแบบร่วมกับใครอันเนี้ย
นะครับ อืมอ่าอ่า
อันเนี้ยจะมีโอกาสสำเร็จแบบเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเอาจริงนะคะ
อืมอืม ครับ คราวนี้มาในเรื่องของ คนทางไกล
อ่า
นะครับไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับดาวประจำตัวตลอดเดือนนะครับ
โอเค อืม
ชาวราศีมิถุนเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกนะต้องบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก
ค่ะ
การติดต่อกับคนทางไกลหรือทางใกล้ก็ตามแต่เน้นกับคนสูงวัยนะครับเน้นเน้นการสื่อสารการติดต่อกับคนสูงวัยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนวัยเดียวกันแต่พอผ่านครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยการติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาการติดต่อผ่านสื่อผ่านโซเชียลหรืองานอะไรก็ตามที่ทำ
อืม อืม
ร่วมกับสื่อโซเชียลหรือทำโดยสื่อโซเชียลจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายนะครับมันเป็นสอง
อืม
step
เฮงมากนะคะ
อ่าครับ คราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ในเรื่องของการปวดหัว
ค่ะ อืม
เป็นไข้ตัวร้อนแล้วเป็นแบบเป็นเป็นให้หายตัวรุมๆกินยาหน่อยหาย
ค่ะ อ่า
สักพักหนึ่งเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้ภูมิแพ้ต่างๆพวกข้อพวกเอ็นโดยเฉพาะหัวเข่า
ค่ะ
ชาวราศีมิถุนมีมีมีความเสี่ยงสูงมากเกี่ยวกับพวกข้อเข่าเจ็บเสื่อมหรือชนเตะชนเขียว
กอบแกบเรียง กอบแกบเรียง
โอ้สี่สิบกว่าก็ต้องเป็นแล้วล่ะ <laughs> นะครับแล้วก็ภูมิแพ้
<laughs>
โดยเฉพาะภูมิแพ้ที่แสดงผลทางผิวหนังชัดเจนนะครับสุดท้ายเลยชาวราศีมิถุนถ้าเป็นไปได้ควรตรวจระบบภายในลำไส้ตับไตนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
มีโอกาสที่จะมีมีมีผลมีปัญหามาก
อือหือ
เอ่อเดือนกุมภาทั้งเดือน แล้วก็ต่อเนื่องมาจากเดือนมกราเนี่ยเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเนี่ยเยอะนะครับชาวราศีมิถุนต้องต้องดูแลตัวเองดีๆ
อืม ค่ะ
ถ้าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพมาตั้งแต่เดือนมกรา พอถึงเดือนกุมภามันจะมันจะมีตัวเร่งตัวเล้าตัวกระตุ้นทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้น
อืม หนักขึ้น
หนักขึ้นหนักขึ้นนะครับกำเริบหนักขึ้นกำเริบถี่ขึ้น
โอเค ค่ะ
นะครับ คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมิถุนกันครับ
อ่านะคะชาวมิถุนนะคะตัวเลขนำโชคนะชาวมิถุนได้แก่เลขเจ็ดเพราะฉะนั้นมิถุนถ้าเกิดนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรู้สึกเรื่องนี้มันขัดข้องจังเลยนะอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยก็ลองนะคะหมายเลขเจ็ดนะคะทำยังไงก็ได้อาจจะพกไปอาจจะอะไรไปนะตามนั้นนะคะแล้วจะประสบผลสำเร็จในเรื่องที่เราติดต่อหรือคิดหวังไว้ค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อ่าเลขเจ็ดเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวราศีมิถุน
อืม
คนเก่าๆก็ได้ผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้ไปไหว้ไปมูกับเมืองโบราณสถานที่เก่าๆวัดเก่าๆแต่ให้ดีนะไปทำพิธีขอขมากรรมกับโบสถ์มหาอุดกับวัดเก่าๆกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆก็ได้หรือไหว้พญานาคไหว้พระนาคปรกก็ดีเหมือนกัน
ใช่ อ่า อืม ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้มามูกับน้ำหอมของเราบ้างชาวราศีมิถุนเดือนนี้ ค่อนข้างต้องต้องการกำลังใจเยอะ
ไฟ
ต้องการไฟเยอะนะครับ
ไฟด้วย
โดยปกติแล้วเนี่ยชาวราศีมิถุนส่วนใหญ่เลยเนี่ยมักจะแนะนำน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์ซึ่งมันจะเป็นอ่อนซอฟต์แต่เดือนนี้
อืม
แผกไปจากเดือนอื่นมันต้องบู๊ต้องแรงนะครับกลิ่นราชาวดีนะครับใช่กลิ่นราชาวดีจะเป็นกลิ่นที่ที่แรงขึ้นแล้วก็มีความดุดันมากขึ้นนะครับ
แรง เลยแนะนำ ค่ะ อ่า
เป็นน้ำหอมกลิ่นตัวแทนของพระศิวะหรือพระอิศวร
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น จะอะไรก็ตามที่เราต้องบู๊ต้องลุยต้อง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 อัดอะต้องชนเนี่ยใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีแล้วเข้าชนจะประสบความสำเร็จนะครับการเข้าไปไหว้พระไหว้พญานาคไหว้พระนาคปกหรือว่าไปขอพรใดๆใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีด้วยจะทำให้สำลิดผลคูณสองได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะเราต้องแบบอาศัยความแรงณจังงัง
น่าใช่ดาวช่วยดวงช่วยมูก็ต้องช่วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ขออวยพรให้กับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
กระทำการสิ่งใดก็ขอให้มีคนรักมีคนเมตตานะครับเป็นที่รักของทั้งเทวดาและของมวลมนุษย์นะครับขอให้เกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะขอให้ชาวมิถุนนะคะไม่ว่าจะติดต่อไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะอย่างที่บอกนะคะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาค่ะ
อืม ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ